26อีก
เออได้เก็บไว้เอาไปเก็บไว้
26
คือบ่มากขอไว้ นำเพิ่น ขอตาวิสาม ขอกุญแจนำซาอุขอไว้ให้ก่อน เดี๋ยวของมาใส่ ซื้อมาเฮ็ด เพิ่น เดี๋ยวมา
ผู้หมุน
ขอเปิดกุญแจนำซาอุ
นับรอบ
นับ26เที่ยวพุ่นน่ะ
บ้าน
นี่ไง
ไป26
หมุนรหัสไปทางขวา ตามเข็มนาฬิกาโดยให้หมายเลขที่กำหนดผ่านขีดกลาง3ครั้งอ๋อ อันนี้26
เป็นขี้มวยบ่ได้
เออ
โอ้ยบ่นั้นเฮ็ดตังโดนก็บ่เสียนบ่แม่นบ่
โอ้ยไปอยู่สุดนี่ ไม่เราจะตัวบน
ที่
เงินเนี่ยนับ
ตัวบนนี่คือมาในกับ66
เอา
ว่าหันบ่ได้เอาของยายนี่ใส่มันเป็น 60,300
โอ้
50เท่าใด
66ไม่หมุนกลับ
เสียเอา
เราบอกจะมีตั้งเริ่มตรงนี้นะ
ทวนเข็มนาฬิกา
นะ
หมุนรหัสไปทางซ้าย
ทวนกลับ
โอ้กับ
ลักบ่ได้เด้
รับบ่ได้ เป็นขี้มวยบ่ได้
เพราะเฮามีหมุนไปตามเข็มนาฬิกาหรือเปล่านี่ทวนกลับขึ้นมา
เออทวนกลับขึ้น
เอาไหมเอาไหม เริ่มต้นไหมในถอด
เอาก็ตั้งไว้ ศูนย์หนึ่งก่อนได้ไหม
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง อันนี้เริ่มแรกเลยก็ ไปตามเข็มนาฬิกาบ่
ผ่านขีดกลาง3ครั้ง และหยุดในครั้งที่4เนี่ย26เนาะ26เนี่ยหนึ่งแล้วเนาะสองแล้วเนาะ สามแล้วเนาะ
นั่นจำได้บ่ จำอยู่บ้าน
ไหนสี่
จำอยู่หน้า
สี่
ไปอีกวันหนึ่ง
บ่ตรงบ่ได้เด้ตรงทางตัว
นี่26เนี่ย
เออคันฉีดบ่ตรงบ่ได้เด้อ
ใบหมุนมาทางซ้าย66
เออ
66อีกผ่านขีดกลาง
สองครั้ง
2ครั้งและหยุดครั้งที่3
เลข66คือว่ามันหมุนรอบ66เนี่ย
อืม
หนึ่งแล้วว่าหัน
เออ สองครั้ง
มาในสองแล้วเนี่ย
เอออันนี้ไป ทาง
บอกมาในหยุดครั้งที่3 66 66แล้ว
ครั้งที่สองนี่โอ้โหครั้งที่สาม
มานี่หมุนรหัสไปทางขวาตามเข็มนาฬิกา ผ่านขีดกลางหนึ่งครั้งใช่ละ0 1ห้อง โอ้นี่01 01มันนะ
ขึ้นได้บ่ย้อนสอนมาบัดนี้
มาหยุดแล้วครั้งที่สอง หยุดแล้วครั้งที่สอง มาในที่สองมาเนี่ย หมุนทวนเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกาโดยให้หมายเลขที่กำหนดหยุดที่ขีดกลางพอดี เพื่อเปิดประตูนิรภัยที่สอง ที่หนึ่งที่สอง อัดโ
อืม รักได้ตัวนี้ที่
เอา
ดึงออกไปเรียนซะก่อนนี่
ก็ได้ ใครตัวโอ้ยเห็นกับพญเทียนตะกี้โอ้ย
วันหมุน66เที่ยเนาะ
เนาะเออ จะ
เอา
ว่าได้โทรถามไหม
มานับเบิ้งบาทเนี่ยเหลือเท่าไหร่บาทเนี่ย
เอานับเบิ้ง
จะได้โทรถามไหมแม่โอ้ยหัวกวนกัน
มาท่านเด็กหน่อยขี่กระมวยอ่ะ
เออเขามาใหม่มาแต้มมาหมด
ไม่ท่ากาวแต้มมาเบิด
โอ้ เต็มถาดเต็มถาด
มีบ่งวนี่ มีกาววะ
บ่มีบ่มี
อดก่อนมีเก่า
มีกาวเนี่ยงวดก่อน แสดงว่ามันหูจักผู้ใดผู้เห็นกล่องอยู่
ตื่นกล้องบ่ ตื่นกล้อง ตื่นกล้อง
กล้องมีเด้มันตื่นแล้วเด้ช่วงนี้
ตื่น
โอ้แสดงว่าเปิดตู้ลักได้อยู่คันได้รหัสมัน
อืม